สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวซูเปอร์แมนแบบไม่มีสปอยกันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าหนังฮีโร่เนี่ยก็เริ่มกลับกันมาสร้างชื่อเสียงกันอีกครั้งละหลังจากดูเหมือนแบบสลบเหมือดกันไปสัก 2-3 ปีนะครับ ก็คือเงียบกันมาสักพักหนึ่งเลย จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้หนังเรื่องก่อนนะก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมอย่าง Thunderbolt ของฝั่ง Marvel ถึงแม้ว่ารายได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ปังเท่าที่ควร แต่ผมคิดว่า Superman เนี่ยรายได้น่าจะปังอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็กระแสรีวิวอ่ะมันดีแบบล้นหลามเป็นอย่างมาก ตัวของผมก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มาทำคลิปรีวิวกันให้ ซึ่งคลิปนี้บอกกันก่อนเลยว่า คุณจะสามารถดูมันได้โดยที่ไม่ได้มีสปอยเนื้อหาอะไรในเรื่องเลยนะครับผมอาจจะมีการพูดถึงโครงเรื่องหลักๆ เล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงสิ่งที่มันปรากฏออกมาแค่ในตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปเจาะในเนื้อเรื่องอะไร มาพูดถึงความรู้สึกความสนุกโครงเรื่องว่าเฮ้ยมันดำเนินเรื่องไปได้ราบรื่นขนาดไหนอะไรแบบนี้ แต่ไม่ได้มาเปิดเผยปมสำคัญอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปดูซูเปอร์แมนแล้วกลัวถูกสปอยเนี่ยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยครับ คลิปนี้ไม่มีสปอยนะครับผมดูได้อย่างแน่นอน เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าว่าเรารู้สึกยังไงหลังจากเราดูซูเปอร์แมนมานะครับผมอย่างแรกเลยนะครับซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นหนังเปิดจักรวาล DCU นะครับเป็นการ reboot จักรวาล DC ครั้งใหม่นะครับผมโดยครั้งนี้เองเนี่ยก็นำโดยเจมส์กันนั่นเองครับซึ่งแน่นอนแหละแบบ DNA ของเจมส์กันน่ะมันยังอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมดูแล้วเนี่ยผมนึกถึง Suicide Squad หรือว่านึกถึงแบบ Guardian of the Galaxy ในบางส่วนเลยนะ คือไม่ได้นึกถึงมันทั้งยวงอะแต่มันมี element หลาย ๆ อย่างที่มันเหมือนกันครับ ความตลกความฮาความกวนตีนอะไรเหล่านี้มันยังถูกเอามาใส่ในซูเปอร์แมนอีกด้วยทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยนะครับผมเป็นหนังที่ดูแล้วราบรื่นเป็นอย่างมาก 1. ไม่มี moment ที่มันเครียดนานจนเกินไป 2นะครับผมมีตลกเข้ามาแทรกเสมอ แต่ไม่ใช่ตลกทั้งเรื่องนะครับ ก็จะมีเครียดด้วยมีซึ้งด้วย มันมีอารมณ์อะครบเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ไม่ได้มีความรุนแรงที่มันโหดจนเกินไปนะครับผมก็คือแบบว่าเน้นหนังครอบครัวหนังสนุกสนุกอ่ะให้ดูซูเปอร์แมนแบบมันเหมือนดูการ์ตูนอ่ะ มันทำให้หนังมันครบรสมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครียดต่อสู้มันๆซึ้งกวนตีนตลกมีหมดนะครับผมมีทุกอารมณ์จริงๆ แล้วก็มีตัวละครเนี่ยเยอะนะ แต่ว่ามีตัวหลักๆจริงๆเนี่ยนะครับผมที่เขาลงลึกไปมีบทมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องมากๆเนี่ยไม่เยอะนะครับผมทำให้เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าไอ้ตัวละครจำนวนมากมายเนี่ยมันมาบดบังตัวนั้นตัวนี้มันทำให้ตัวนั้นไม่เด่นทำให้บทมันกลบกันเองไม่มีใครเด่นเลยคือไม่ใช่นะครับผมไอ้พวกตัวละครเยอะๆเนี่ยหลายๆตัวก็เป็นตัวแถมใส่มาเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีบทอะไรเยอะมาก ไม่ได้กลบรัศมีของซูเปอร์แมนแล้วก็จุดที่แข็งที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยนะครับผมก็คือ cast นักแสดงครับ ใครจะเชื่อล่ะ ว่า cast นักแสดงมัน perfect สุดๆ จริงๆนะครับผมเดวิดคอลเลนสเวตเนี่ย เล่นเป็นซูเปอร์แมนได้มีราศีจับมากๆนะครับ คือเรารู้สึกว่าเออ มันเหมาะกับเป็นซูเปอร์แมนเลยว่ะ แบบมีแบบความเป็นซูเปอร์แมนเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็คนที่อยากจะให้รางวัลที่สุดในหนังเรื่องนี้เลยเนี่ย คือเล็กลูเทอร์นะครับผมที่รับบทโดยตัวของนิโคลัสฮอลนะ ตัวของเขาเองเนี่ย โอ้โห เล่นออกมาได้แบบถึงอารมณ์อะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวแบบเรื่องราวก่อนหน้านั้นอะเยอะนะครับผมแต่ว่าแบบ มันเล่นออกมาได้ดีมากอะคือการแสดงอะมันแบบ มันแบกหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของแบบนิโคลัสฮอลเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นตัวของเดวิดคอลเลนสเวตหรือว่าจะเป็นตัวของแบบโลอิสเลนอย่างเงี้ยนะครับผมคือโลอิสเลนเนี่ยรับบทโดยเรเชลบอสนาฮานถูกไหมอันเนี้ยผมรู้สึกว่าดี แต่แบบว่าเดวิดคอลเลนสเวตกับตัวของนิโคลัสอะทำออกมาได้แบบยอดเยี่ยมอะคือเป็นเล็กลูเทอร์ที่ผมชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันมีรัศมีมากอะแล้วก็หนังเรื่องนี้ดำเนินไปอย่างเร็วมากๆนะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นข้อเสีย หรือหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นข้อดีก็ได้ เพราะว่ามันแบบมันเร็วแบบไม่มีพักเลย แล้วก็ มีการเล่าเรื่องราวมาก่อนเนี่ยน้อยนะครับผมเพราะว่าหนังเรื่องนี้อย่างที่เราเห็นกันอะมันเปิดฉากมาเนี่ยเป็นโลกที่มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว เป็นโลกที่ซูเปอร์แมนมีตัวตนอยู่แล้วครับ ไม่ใช่เป็นจุดกำเนิดของซูเปอร์แมนนะครับผมมันเหมือนเป็นเรื่องซูเปอร์แมนที่มาต่อเลย จะเรียกได้ว่าถ้ามันจะมีภาคก่อนหน้านี้มา แล้วเราดูเรารู้สึกว่านี่เป็นภาค 2 ได้ไหมอ่ะก็ได้นะครับผมคือมันมาถึงปุ๊บเหมือนซูเปอร์แมนก็เป็นซูเปอร์แมนแล้วอ่ะไม่ได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นแม้แต่อย่างเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็เลยแบบว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้คุ้นชินกับซูเปอร์แมนอาจจะงงๆนิดนึง แต่ว่าถ้าคนที่คุ้นชินกับซูเปอร์แมนคุ้นชินกับเล็กลูเทอร์หรือว่าเคยดูซูเปอร์แมนมาก่อนเนี่ยนะครับผมในเวอร์ชันของจักรวาล DCEU อ่ะก็สามารถดูได้เลยอย่างไม่ยากนักนะครับ แล้วผมก็คิดว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนฮีโร่อ่ะก็คงเคยดูมาก่อนนะครับผมและต่อให้ไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยนะครับผม ก็ดูสนุกอ่ะคือมันเข้าใจง่าย เนื้อเรื่องมันไม่ได้เข้าใจยากนะครับผมถึงแม้ว่าหลายๆจุดอาจจะเป็นแบบความเข้าใจที่มันแบบเอียงว่านิดหน่อย แต่ว่าถ้าโดยรวมของ flow ของหนังเองอะทำออกมาได้ดีไม่มีกระตุกเลยนะครับ ถ้าผู้ชมคิดว่าเป็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมถ้าใครดูมาแล้วสำหรับผมเนี่ยนะครับผมให้เรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ 9 เต็ม 10 เลยนะครับ นับได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จมากๆของจักรวาล DC และคิดว่ายังไงซะซูเปอร์แมนเรื่องนี้ออกมาปังอย่างแน่นอนนะครับผมสนุกครบรสคือดูไม่เบื่อเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ ไม่ได้รุนแรงจนเกินไปและฉากต่อสู้ก็มีมาเยอะถึงใจ ก็คือเรียกได้ว่าครบนะครับผมเป็นหนังที่ครบเครื่อง balance มากๆในทุก aspect ถ้าผู้ชมให้คะแนนเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันออกมาละกัน และนี่ก็คือความเห็นของผมนะครับผมหลังจากที่ผมได้ดูซูเปอร์แมนมาแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยนะครับเราจะมาเจาะความรู้สึกหลังดูแบบเต็มๆว่าเราดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงมีอะไรยังไงที่เราอยากจะเล่าอยากจะพูดกันบ้างไว้ว่ากันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ